สวัสดีครับผม Sakda Namken Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรกิน
ต้มมาม่าค่ะ
ต้องมาอะไรคือ
ราเมงใช่แล้ว
ทำเอง
แล้วก็ก็จะมีไก่ยอเบคอนนะคะ
โอเค
แล้วก็จะมีไข่
โอเคไหมแก
โอเคมากเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งตั้งกระทะก่อน
เอาไปต้มก่อนเลยครับ
โอเค
เหนียวนุ่มแล้วก็กลมกล่อม
อือหือสปอนเซอร์เข้าต้องเข้าแล้วแหละแก
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวพอเตาเดือดเราก็จะเอาอ่าเส้นใส่ก่อน ก็ตามด้วยเครื่อง ตามด้วยไข่ แล้วก็เครื่องปรุงเราจะใส่ทีหลังนะคะ
โอเค โอเค
ไปกันเลย รอน้ำเดือด
ป๊าบ
พร้อมแล้วนะคะ เราก็มาใส่เครื่อง หมูยอ เอ้ยไม่ใช่ไก่ยอนะคะ ไก่ยอ ไก่ยอ ใส่ลงไปเลย แบบต้มมาม่าแบบ ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ ต้มกินเองวันหยุดมันสบายๆ ไม่ขี้เกียจออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ยนะ เมนูง่ายๆค่ะ แต่ว่าอร่อย อ่า
นี่ครับ อืม
อ่า เบียวเป็นสองเปียงนะคะ
อือหือ
<laughs> เบียวเป็นสองชิ้นนะคะ นี่แล้วก็เอาลงไปเลย รอให้น้ำเดือด แล้วเราก็มาใส่ไข่
อือหือ
ไข่ข้น ไข่ข้น
ไข่ข้น
ไข่ข้นอืม
โอ้โคตรน่ากินนะครับ โอ้เครื่องปรุงเยอะ แกน่ากินอ่ะ
มากินแล้วล่ะ รอแป๊บ ครัว
คุโรคุโร
หรือว่าโคเรโคเรนะ
นี่ คุเรคุเรนี่ครับผมอืออัง
โคเรก่อนโคเรก่อน
นี่ครับ อือหือเพื่อนผมก็สวยครับ
โคเรก่อนโคเร
โสดครับ โคเลเคลครับ
โคเรก่อนให้เส้นมันรู้สึกว่าให้มันนิ่มนิดนึง แล้วก่อนเราจะปรุงเอาไข่ลงนะคะ
หนัว
อ่า เสร็จปุ๊บเราจะตามด้วยไข่
อือฮะ
เราจะตามด้วยไข่รอสักครู่นะคะ
อืม
นี่ไข่ที่เราเตรียมไว้
อื้อหือเจ้าแม่ไข่ต้ม
เราก็เอาไข่เคลือบไปเลย เคลือบไปอย่างนี้
นี่ไงฮะ
นี่
เกินต้าน เย็ดโด
ค่ะ
นี
ก็รอเดือดแล้วก็ให้ไข่มันเป็นแบบเหมือนแบบน้ำนัวๆแบบเป็นไข่ข้นอะไรอย่างเงี้ยนี่รอให้เขาเดือดก่อนนะคะ
่ อือหือเย็ด อือหือ น่ากินมากเลยครับผม ก็เดือดอะครับ น่ากินเกินครับ เกินต้าน
ตามด้วยเครื่องที่เป็นเครื่องของเขา
อือหือ
โรยลงไป
อือหือ
ราเมง ครับ ตามด้วย น้ำผงปรุง ผงปรุงแสนอร่อย เอาไว้ข้างบน ให้ข้างล่างเขาเดือดไปก่อน
อือหือเกินไปหัวหน้า
นี่ สุดจัดนะคะ
สุดจัดมันบอก
นี่แหละ เสร็จปุ๊บ อ่าเราก็ปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟ
พร้อมดื่ม เอ้ยไม่ใช่สิ
<laughs>
<laughs> พร้อมรับประทาน นี่ถ้วยที่เราใส่ไข่มาไม่เป็นไรเนาะ เราก็สามารถใช้ได้เลย
นะฮะ ใช้ได้เลยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราตักเนี่ย เดี๋ยวไข่มันจะสุกไปในตัวอยู่แล้ว
อือฮึโอเคตัก
นี่เห็นไหมไข่ข้น
ไข่ข้นเออข้น
เห็นไหมคะท่านผู้ชม เนี่ยไข่ข้นแบบนี้เนี่ย
อื
มาม่าอย่างเงี้ย
อ
ไก่ยอเบคอน เอ้ยเบคอนไปไหนเนี่ย นี่ไข่ข้น
นี่ข้นอร่อยแก
ดูสิ
ได้อยู่แก
น่ากินมากเลยค่ะ
นี
มันก็ตัก่แค่พอทานเนาะ
อืม
ให้ชิม ให้ชิม ให้เพื่อนชิม ว่ารสเนี้ย อูมามิที่สุดแล้วนะคะ อุ้ย จะบอกว่าเส้นมันยาวอะหักไปสองชิ้นไง ไม่เป็นไรเนาะ
โอเคฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอเคอือหือเอามา
เส้นยาวมากเลยนะคะ
เป็นยาวเลยแก
ไม่งั้น คงจะไม่เรียกมาม่าเนาะ <laughs> เลยนะคะเมื่อกี้
อ่า โอเค
ใช่ไหมคะเพื่อนกบ
โอเคกินอะไรแก
ได้เลย เดี๋ยวชิมให้ดู ชิมให้ดูนะคะ
ดูครับ
เป่าให้เพื่อนก่อน เป่าให้เพื่อนก่อนเดี๋ยว
เปล่าอะไรแกร้อนลิ้นชา
ลิ้นชาลิ้นชา ลิ้นชา เราจะใส่ไข่ ไข่ข้นด้วย นี่ไข่ข้น
ครับแม่บ้านผมคนโสดครับโสดครับ
My friend
อือดูนะรักเพื่อนมากครับคนนี้ครับ
ไม่รักเพื่อนค่ะ
มึงกินเอง
โคตรรักเลย
เอามา
เป่าก่อนไหม ฉันคิดว่ามันเย็นแล้วนะ
อืม
โอเคนะ อร่อยไหม
อื ม
อืม เป็นเพื่อนที่ต้มมาม่าอร่อยที่สุดค่ะ
ไปจะกูดครับ คนนี้รับรองครับโสดสนิท
อร่อย โอ้หมดถ้วยสวยเลย
ทำกับข้าวอร่อยครับ แล้วรักรักเพื่อนมากครับคนนี้
อืม
รักแก
รักค่ะรัก
บ๊ายบาย ยังอ่ะ
love love บ๊ายบาย
บายครับกินมาม่าครับผม